คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องกรงกรรมโดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากงานวัดซึ่งทางกองถ่ายนั้นก็ได้เนรมิตขึ้นมาอย่างสมจริงสมจังและมีทุกสิ่งที่งานวัดจริงๆเขามี มีแม้กระทั่งชิงช้าสวรรค์
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร อ๋อแบบเร็วๆชิงช้าสวรรค์
แอะ ถ้างานวัดจริง ชิงช้าสวรรค์จริง แล้วก็ต้องขึ้นเล่นจริงด้วยใช่ไหมคะเด่นคุอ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 น คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เด่นคุณเพลิดเพลินกับการเล่นชิงช้าสวรรค์จนครบรอบแล้ว ก็ถึงเวลาที่เด่นคุณจะเริ่มต้นทำงานซักทีโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่เด่นคุณจะต้องขึ้นไปร้องเพลงโชว์บนเวที
คงไม่เคยเจอ ผู้ชาย ใครที่คล้ายคงไม่เคยเจอ กับพวกผู้ชายเย็นชา
แอะ
But there's something that right now just break me down forever รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อืม
Oh
เค
วันนี้นั้นเปลี่ยนไป เป็นตั้งแต่เธอคนที่มีนั้นเปลี่ยนไป
เอะเอะ
ใจคุณต้องทารุณยังรับรักยังทารุณในการทำ
โอ้
Shine like every day for my heart that I wanna play them with you.
โอ้ยตายตายอะเจมส์คะ ถ้าจะอาการออกขนาดนี้แล้วก็เจว่า ขึ้นเวทีแทนเด่นคุณไปเลยเถอะค่ะคุณเนาะอ๋อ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 ง คุณผู้ชมคะในขณะที่จิผู้ไม่ได้ขึ้นเวทีกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการซ้อมร้องเพลง เด่นคุณผู้จะต้องขึ้นเวที ก็กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการ
อ่าเข้าแพนครับเข้าแพนเข้าไปเลย
โยนถั่วเข้าปาก
นะโยกลากไมค์ขึ้นไปนะแสดงหลักนั่งที่มุมนั้นแหละครับอ่า
ยัง ยังไม่หยุด ยัง ยังไม่จบ ยัง ยังไม่เลิกเล่นอีก อ่ะเด่นคุณคะ ตอนทำงานจริงจังขนาดนี้ไหมคะคุณเนาะอ๋อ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 ง
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
คุณผู้ชมคะ ในขณะที่ทางฝ่ายชายกำลังวุ่นวายกับการละเล่นและการซ้อมร้องเพลง ผู้หญิงซึ่งเป็นนางเอกอย่างเบลล่ากลับตั้งอกตั้งใจอย่างเต็มที่กับการถ่ายละคร แอะมามาไม่ได้ถ่ายละคร อืมแต่เป็นการถ่ายรูปชาวบ้านเนี่ยนะ แอะเบลล่าคะ ตกลงวันนี้หนูจะมาเป็นนางเอกหรือจะมาเป็นตากล้องกันแน่คะเนี่ยเอ๊ะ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 
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ตามองกล้องหนึ่งสองสามแชะ